จังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่เยี่ยมและมอบสิ่งของให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ผู้พิการและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางอุศนีจงจิระ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และคณะนายอำเภอ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบเงินกับสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการในพื้นที่ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จำนวน2รายได้แก่นางสาวน้ำทิพย์ปานอุทัยอายุ 38 ปี มีความพิการทางสติปัญญาตั้งแต่กำเนิด จดทะเบียนคนพิการแล้ว และมีอาการป่วยทางจิตเวชเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโกรกพระ แพทย์รักษาโดยการให้ยารับประทานอย่างต่อเนื่อง และนัดตรวจติดตามอาการทุกๆ 2 เดือน ส่วนอีกรายได้แก่นายอดิเทพแว่นแก้วอายุ 18 ปี มีความพิการซ้ำซ้อน พิการทางการมองเห็น พิการทางการได้ยิน หรือสื่อความหมายตั้งแต่กำเนิด ปัจจุบันทั้งสองคนได้จดทะเบียนความพิการเรียบร้อยแล้ว โดยในเบื้องต้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดและทางนายกเหล่ากาชาดได้ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนกลุ่มดังกล่าว เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ